Marshall ที่ส่งมาซ่อมกับเราเนี่ยทุกเครื่องทุกตัวเกือบจะ 100% เลยนะครับที่ซ่อมได้ทั้งหมด สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับ Marshall ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับจะเป็นเครื่องที่ส่งมาจากทั่วประเทศนะครับแล้วเราก็ซ่อมเสร็จทุกเครื่องแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาแจ้งข่าวเรื่องของการซ่อมนะครับมีปัญหาอยู่จุดหนึ่งที่เราจะซ่อมไม่ได้เมื่อก่อนนะก็คือถ้า MCU เสีย MCU ใน Marshall ก็เหมือนกับ CPU นะครับ CPU ที่อยู่ใน Marshall เนี่ยปัญหาก็คือถ้าสมมติเสียเนี่ยเราเปลี่ยนอะไรใหม่ไม่ได้นะครับก็คือจะต้องมีการเขียนไฟล์เข้าไปในตัว MCU นะครับวันนี้มาแจ้งข่าวว่าเราสามารถแก้ไขในส่วนนี้ได้แล้วนะครับก็คือเขียนไฟล์ใน MCU ทุกรุ่นของ Marshall นะครับก็คือ Marshall ที่ส่งมาซ่อมกับเราเนี่ย ทุกเครื่องทุกตัวเกือบจะ 100% เลยนะครับที่ซ่อมได้ทั้งหมดนะครับก็มาแจ้งข่าวไว้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการส่งซ่อม Marshall ก็สามารถติดต่อเราได้ทาง LINE แล้วก็ทาง inbox นะครับก็ขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านที่ มั่นใจแล้วก็ไว้ใจส่งเครื่องมาซ่อมนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะ test ให้ฟังนะครับตัวนี้แก้ไขในส่วนของ MCU นะครับก็ฟังดูนะครับว่าเสียงเหมือนเดิมไหม
Get up, get up, get up, get up. Oh.
โอเคครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านอีกครั้งนะครับที่ส่ง Marshall มาซ่อมที่เรานะครับ ลูกค้าประจำที่ส่งมานะครับก็จะเห็นได้ชัดว่าของเราจะให้ความสำคัญในเรื่องของรายละเอียดในการแกะแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับท่านที่ส่งมาหลายท่านก็จะบอกว่าเหมือนไม่ได้แกะนะครับคือเราจะมีอุปกรณ์เฉพาะทางครับในการแกะที่จะทำให้ทุกอย่างจะอยู่เหมือนเดิมสวยงามเหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับเราจะเน้นเรื่องนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ